ตรงกลาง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  อย่าเพิ่ง พี่มีกระเป๋าตัวนี้ให้ ไม่รู้เราแรงสุดโอ้ยอย่าใช้คำว่าอายเลยเราอะ พี่มีกระเป๋า Frozen Bag ให้เลยถ้าเราทำถูกใจไว้กับกัปตันณบัดนาวยืนยืนยืนก่อนเลยด่วนด่วน พร้อมนะยืนยืนพี่ครับหนึ่งรอบครับพร้อมแล้ว คือคุณน่ะมีโอกาสได้แล้ว แต่ถ้าครั้งนี้โดนใจได้ไปเลยพร้อมแล้ว1 2 3 music มา โอ้ชอบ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  โอ้โห เต้นได้ด้วยโอ้โห เฮ้เฮ้เฮ้ เออ อันน่ะอันน่ะไมเคิลแจ็คสันก็มาโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้ โอเคโอเคพี่โอเคโอเค พอแล้วพอแล้ว เอางี้สั้นๆอายไหม
ไม่อาย
ไว้กับกัปตันครับพี่ขอพูดพร้อมกันเป็นเสียงเดียวเลยว่าให้หรือไม่ให้ครับ <laughs> ถ้าบอกไม่ให้นี่หักมุมมากนะให้ครับ มาเลยครับเดี๋ยวให้ไว้กัปตันเซ็นนะฮะ สุดท้ายครับเห็นเสื้อสองตัวที่พี่สาวคนนี้ถืออยู่ไหมฮะ เสื้อสองตัวนี้คุณจะถูกสวมลงไปและเซ็นให้ข้างหลังเลยฮะ ใครอยากได้ปะ ซื้อสินค้าในนี้ครบ 2,500 บาทเอาเลยอ่ะตอนนี้ถ่ายรูปถ่ายรูปเรายืนกลางเรายืนกลางนี่ ถือสินี่จะไม่ถืออะไรเลยใช่ไหม1 2 3มา
ถ่ายครึ่งตัวเว้ย
โอเคขอบคุณมากครับด่วนแล้วเสื้อสองตัวสุดท้ายสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับของทั้งสองคนนี้จริงๆนะฮะหนึ่งคน